สวัสดีค่ะพอดีวันนี้นะคะพี่ตีจะมาบำรุงใบให้กับต้นพริกนะคะ ซึ่งพี่ตีได้ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาเริ่มมีใบ เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มโตขึ้นนะคะพี่ตีลองปลูกแล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ วันนี้พี่ตีจะมาแนะนำวิธีการให้ปุ๋ยในเรื่องการบำรุงใบนะคะ แล้วก็เพิ่มธาตุอาหารให้กับใบพร้อมกับกระตุ้นเรื่องรากด้วยนะคะ สูตรแล้วก็วิธีการทำวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ พร้อมกับจะมี ช่วยในเรื่องของการป้องกันหนอนแล้วก็แมลงด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูต้นพริกนะคะ ที่พี่ตีได้ปลูกไว้นะคะ พร้อมกับให้ปุ๋ยของวันนี้ด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับสูตรในวันนี้นะคะพี่ตีพอดีจะมาให้ปุ๋ยนะคะทางใบนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นในเรื่องของใบแล้วก็รากของต้นพริกของพี่ตีด้วยนะคะ ต้นพริกก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ วันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่มีก็จะมีน้ำส้มควันไม้นะคะ เป็นตัวช่วยในเรื่องของการป้องกันหนอนแมลงนะคะ ป้องกันได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยนะคะในการให้บำรุงทางใบกับต้นพริกของพี่ตีนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มนะคะ ให้ปุ๋ยกับเขาด้วยก็จะมี ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งพี่ตีได้หมักไว้นะคะ จะทำไว้หลายจุดเลยนะคะ จะได้ง่ายในการใช้บำรุงต้นไม้ แล้วก็พวกพืชผักบริเวณสวนนะคะ เริ่มแรกนะคะพี่ตีได้เตรียมน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปในบัวรดน้ำแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ3ลิตรนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ใส่ลงไปประมาณ1ฝานะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะพี่ตีจะเพิ่มเข้าไปอยู่ที่ประมาณ1ฝาเหมือนกันนะคะ จะมากจะน้อยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับใครจะใส่แค่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้คือพี่ตีใช้ผสมอยู่บ่อยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ พี่ตีจะเพิ่มไปอยู่ที่2ฝาเลยนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมลงไปในบัวแล้วนะคะ พี่ตีก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะวันนี้ก็อากาศดีด้วยนะคะพี่ตีก็เลย มาให้ปุ๋ยนะคะกับต้นไม้นะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็นำไปรดราดต้นไม้นะคะสูตรนี้สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะคะ จะเน้นในเรื่องการบำรุงทางใบนะคะแล้วก็กระตุ้นเรื่องรากนะคะให้เขามีรากเยอะขึ้นนะคะนี่คือต้นพริกที่พี่ตีได้ปลูกไว้นะคะตอนนี้คือเขากำลังมีดอกนะคะแล้วก็จะเริ่มมีลูกให้เราได้ทานนะคะบางต้นก็จะเริ่มมีลูกแล้วนะคะสังเกตนะคะปกติต้นพริกในช่วงฤดูนี้นะคะเขาจะมี พวกเพี้ย หนอนมา เกาะกินนะคะบริเวณใบนะคะแต่ว่าต้นของพี่ตีเนี่ยจะไม่มีนะคะ พี่ตีก็จะมาดูแลเขาบ่อยนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะแล้วก็ให้ธาตุอาหารกับเขานะคะ ค่ะก็นำรดราดได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะสัปดาห์หนึ่งมาทำสักครั้งหรือ2ครั้งก็ได้นะคะก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้สูตรนี้ทุกครั้งนะคะก็สลับกันกับใช้สูตรพวก ปุ๋ยชนิดอื่นๆด้วยนะคะพี่ตีจะใช้ปุ๋ยคอกนะคะในการให้บำรุงเขาด้วยนะคะ พริกของพี่ตีเริ่มโตมากแล้วนะคะนี้เครื่องดื่มชูกำลังเขาจะมีซูโครสนะคะเป็นตัวช่วยนะคะในการกระตุ้นเรื่องของใบนะคะให้ใบของเขาเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุอาหารนะคะได้มากขึ้นนะคะ และก็มีวิตามิน B นะคะที่มาจากเครื่องดื่มชูกำลังนะคะวิตามิน B เนี่ยเขาจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นเรื่องรากนะคะกระบวนการในการผลิตรากให้มีเยอะขึ้นนะคะ ค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะดอกเยอะด้วยนะคะแล้วก็มีลูกด้วยแล้วก็มีนะคะ ก็จะมีให้บำรุงกับไม้ดอกไม้ประดับเราด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นต้นมะเขือ ค่ะก็สำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรวิธีการทำปุ๋ยนะคะให้ธาตุอาหารกับไม้ดอกไม้ประดับต้นไม้นะคะพืชผักของเราได้ดีมากๆเลยนะคะลองไปทำดูนะคะสูตรนี้เป็นสูตรวิธีการทำที่ง่ายนะคะส่วนอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ